อ๋อตรงนี้เขามี
สาธุน่าจะเป็นศาล
นะ มีมัง
มัจฉา
วังมัจฉานุ
ศาลเจ้าวังมัจฉาเนาะสาธุค่ะ
ใช่
มาสิหมูมูพระชาจะพาไปตามหาโลมานะคะ
โอ้
ว้าว
สวยเนาะ
ว้าวนี่ไม่ใช่อะไรคะไม่ใช่เจอโลมานะคะ
<laughs> เด็ก
เจอน้องๆใช่น่ารักจัง
<laughs> น้องๆมาทัศนศึกษา ฉันว่าเราเดินไปทางนู้นดีไหม
โอเคได้
นะ ครับมูมูครับผม
ค่ะ Moomu กับพัชชาพาเพื่อนกินพาเพื่อนเที่ยวค่ะ
วันนี้มาที่ไหนสวย
พาเพื่อนมาเที่ยวนี่
<laughs>
อ๋อตอนนี้ สมมุติว่า Moomu เป็นเด็กนะเขาพามาทัศนศึกษาไงโม
อ่า ใช่วันนี้มีเด็กน้อยมาทัศนศึกษากันเยอะมากเลยทีเดียว
<laughs> คือเราอยู่กันที่สมุทรสาครใช่ไหม
อ่าฮะ
แล้วก็เราก็ถามป้ากรูนั่นแหละ
ตามป้ากูมาเช่นเคยเช่นเคย
ใช่ ป้ากูก็บอกว่าเนี่ยแหละค่ะคือถ้ามาสมุทรสาครไม่มาตรงนี้ ก็จะถือว่า
จุดเช็คอินเนี่ยนะ
ใช่เหมือนมาไม่ถึงสมุทรสาครเราก็เลยมาที่มาตามหาปลาโลมาสิ
นี่ไงโลมาอิราวดีที่สะพานแดง
ปกติไปตามหาโลมาสีชมพูที่นครก็ดังไปแล้วนะหมูมูเนาะ
ใช่ครับ
ตอนนั้นไปตามหาโลมาสีชมพูไงจำไม่ได้เหรอ
ใช่นครศรีธรรมราชอ่ะนะ
<laughs> ก็เลย
ที่คีรีวงศ์นู่นน่ะเนาะ
ใช่เดี๋ยวเรามาดูซิว่าเราตามหาโลมาที่สมุทรสาครมันจะปังเปล่า
อ่าฮะ
<laughs> เราจะเจอโลมาไหมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
<laughs> ครับผมตามมาเลยครับ
ค่ะ
อันนี้คือมันก็เป็นทะเลใช่ไหมเธอ
ศาลเจ้าพ่อมัจฉานุและจุดชมวิวสะพานแดงค่ะ
อืม
สะพานแดงโอ้โหหมูมู
นู่นเขาเดินกันไปยาวนู่นไปเลย
เหรอจะพาหมูมูตามหาโลมานะคะ ไม่รู้จะเจอไหมโลมาตามกันมาเลยค่ะ
อืม ถ้าจะเจอโลมาต้องน้ำต้องขึ้นหน่อยนะตอนนี้น้ำมันเหมือนน้ำมันลดลง
อ๋อน้ำมัน
ถ้าน้ำมันขึ้นก็คงมาถึงนี่เลยแหละ
ฉันว่าโลมายังไม่เจอแต่เจอนกกระสาก่อนละ
นกกระสาแล้วก็นี่
อันนี้อะไร
หอยนางรม
หอยนางรม
หนัก เออ
โอ้โหนี่เหรอ
เนาะ
หอยนางรมที่คนเขาชอบกินกันน่ะเหรอหมูมู
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
เออ
อุ้ยอากาศดีนะหมูมูเนาะ
ลมเย็นนี่นะลมเย็นมาก
ใช่ อือหือ
นี่เห็นไหมน้องๆโรงเรียนอะไรเอ่ย
สาวๆมาจากที่ไหนคะ
มาจากอยุธยา
คุณมาจากอยุธยาโอ้โหเมืองคนดีเก่าใช่ปะ
อยุธยา <laughs>
<laughs> กรุงศรีอยุธยา
เมืองเก่าแก่ใช่
ใช่น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย
ครับ มีนกเป็ดนกกาดำ
หืม
นกกาดำ
อ๋อมีนกกาดำเหรอ เป็นไงคะหมูมู
สวย
สวยค่ะ
สวยนะ
สวยจังเลยสะพานแดง
นะ แนะนำท่านผู้ชมเลยนะครับถ้าผ่านมาทางนี้ก็ต้องมาเช็คอินที่สะพานแดง
ใช่
นะ
เฮ้ยหมูมู
อะไรคะ
นู่นน่ะมีคนรอเธอ
<laughs> รอเกอร์นะคะรอ
ไปดูซิแพนไปดูซิ มีผู้ชายรอหมูมูอยู่ที่ใต้ต้นบางลำพูบอก
อ๋อ
ใต้ต้น หรือต้นลำแพน
น่าจะลำพูลำแพนนะ
ต้นลำพูนะคะ Moomu ทำเป็นเขิน
ไปแล้วเราลองเดินไปดูว่าสุดๆมันจะเป็นยังไงนะ
โอเคได้ค่ะได้
นะ
เก็บหอยเหรอ โอ้ หอยนางรมใช่ไหม อันนี้คือหอยธรรมชาติหรือว่าเขาเลี้ยงไว้อ่ะ อ๋อธรรมชาติ ได้เยอะหรือยัง อุ้ย นี่ไง เออเขาเก็บหอยนางรม นี่หอยสดๆเลยนะคะ
ใช่
ก็สงสัยคือเขาก็เก็บจากตรงเนี้ยแล้วก็ไปขายที่ร้านอาหารนั่นแน่เลย หอยนางรมสดๆ
ใช่ เดี๋ยวถ้าดูก่อนถ้ามีโอกาสเราอาจจะไปนั่ง ร้านอาหารนะ
ใช่ Moomu อยากกินหอยนางรมป่ะล่ะ
ก็น่าจะอร่อยนะ
<laughs> เพราะปกติ ส่วนมากผู้ชายเขาจะชอบกินใช่ไหม
อืม
ผู้ชายแท้ๆแต่ถ้า
ใช่แท้ด้วยเหรอ
Moomu ผู้ชายข้ามเพศเราไม่แน่ใจว่าเขาชอบกินหรือเปล่าหอยนางรม
กินได้หมดค่ะ
<laughs> อุ้ยนี่สวยมากเลย
สวย
Moomu
จริงสวยแล้วก็ คนไม่เยอะเนาะ
โอ้
มันก็เลยแบบโอ้บรรยากาศเลิศ
เนาะ
แต่ที่สำคัญวันนี้อากาศดีมาก
เหมาะมากเลยก็คือพายุมันจะเข้าคืนนี้เปล่ามู่
ไม่ร้อน ไม่แน่ใจนะ
เออบรรยากาศมันก็เลยแบบว่าเหมือนกับว่า อากาศท้องฟ้าโปร่งๆสบายๆเนาะ คือไม่แต่เวลาถ่ายเพื่อนๆอาจจะดูมืดๆไปหน่อยแต่ว่าบรรยากาศจริงๆอ่ะ มันไม่ร้อนแล้วมันก็ดูแบบว่า
มันก็ไม่มืดนะเธอ
ไม่เราดูแสงมันกำลังสวย
บรรยากาศ แต่แสงมันไม่นั่นน่ะเนาะ
ฮะ
แสงมันไม่มีแสงแดดมันก็จะดูแบบครึ้ม
เออมันดูครึมๆแต่ความจริงแล้วมันสวยมากเลย
ใช่ครับ
อันนี้ป่าชายเลน
ใช่
สรุป
ใช่ครับ
ก็คือไม่เจอโลมาค่ะเจอแต่นกกระสากับหอยนางรม
<laughs> เยอะมาก เออ
แต่ก็โอเคนะนู่นนกกระสาก็ดูแบบว่า
นะ
งดงามอะธรรมชาติเนาะ
อืม
ดูดิ Moomu ซูมถึงหรือเปล่าไม่รู้
ถึง
อุ้ยมีนี่ Moomu ไม่ต้องไปดูไกลเลย
อะไรคะ
ปู นี่นี่ ธรรมชาติมากๆเลย
อืม
ปูนาไม่ใช่ปูนาอันนี้ก็ต้องเรียกปูทะเลเปล่าวะ
ใช่ใช่
พี่ปูตัวเล็กๆแบบนี้มันไปเป็นปูอะไรเนี่ย ฮะ
ภูทะเลเราก็ไม่รู้จักชื่อมันนะเนาะ
ปูเด็กๆอ่ะเป็นยังไงคะ Moomu
สวยงามบรรยากาศ
เออ
ดีงาม
คือ เราไปที่ใดเราก็รู้สึกประทับใจทุกที่เนาะ
ก็คือสวยงามทุกที่ <laughs> ไปที่ไหนคำพูดติดปาก
<laughs> ไม่
Moomu ก็คือสวยงามมากๆก็สวยจริงๆอืม
ใช่ก็คือ ถ้าเห็นสะพานแดงอะมู่จะนึกถึงที่ญี่ปุ่นอะมู่จำได้ไหม
เออใช่ใช่
ภูเขาไฟอะไรวะไม่ใช่
อะไรอะทะเลสาบสีน้ำเงิน แล้วก็
ไม่ใช่ตรงนั้นมันจะเป็นสะพานแดง
ใช่
ตรงมันไม่ใช่ภูเขาไฟเหรอที่ ภูเขาไฟที่มันดับไปแล้วมอดไปแล้วอ่ะ
อ่าใช่ใช่
เนาะก็สวยไป
แล้วก็จำชื่อไม่ได้หรอก
อีกแบบหนึ่งที่ญี่ปุ่นน่ะแต่พอเรามาเจอสะพานแดงที่สมุทรสาคร
ครับ ละครเมืองไทยเรานี่แหละครับสวยงามไม่แพ้จริง
ใช่คือสวยงามจนเราต้องนึกถึงญี่ปุ่นเลยค่ะ
อ่าฮะ
คือสวยกันคนละแบบเนาะ
ใช่
มันได้ธรรมชาติอะเหมือนแบบว่าที่นี่ก็จะมี ป่าชายเลนเนาะ
อืม
แล้วก็ มี
มีหอยนางรมและจริงๆแล้วอ่ะมันมีปลาโลมาด้วยแหละแต่จริงๆ เราคงไม่เจอมันหรอกเพราะว่าน้ำมันลด
ต้องไปตามหาทฤษฎีก่อนว่าปลาโลมามันจะขึ้นมาช่วงไหน
ใช่ครับ
แต่
ก็เป็นสถานที่ที่แนะนำอีกที่หนึ่งสำหรับคนที่มองหาจุดเช็คอินสวย
สถานที่ท่องเที่ยวใกล้ๆใกล้ๆกรุงเทพ
ๆใช่ใกล้ๆกรุงเทพครับผมขับมาแป๊บเดียว
แล้วก็คือ ไปวัดทำบุญมาแล้ว เลาะดูแม่น้ำท่าจีนแล้วก็เลยมานิดเดียวก็มาเจอทะเลที่
ท่าจี สะพานแดง
สมุทรสาครแนะนำเพื่อน
ใช่ครับผมสำหรับวันนี้ Moomu กับพัชชาก็คงต้องขอลาตามเคยนะ
ๆใช่ค่ะ
เอาไว้คลิปหน้าพัชชาจะพาไปที่ไหนก็ขอให้ติดตามชมกันต่อไป
ใช่ค่ะ
ครับสำหรับวันนี้เราก็
บ๊ายบายค่ะ
บายสวัสดีครับอย่าลืมติดตามชมไปเรื่อยๆนะให้กำลังใจ Moomu กับพัชชาครับผม
ค่ะ
ครับ
ปู ไม่เจอปลาโลมาแต่เจอปู
บูโรมี
แม่ก็พันอะไรของมันวะเนี่ยพันมั่วตัวไปหมดเลย